สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ก็จะมาในแนวทาง หลักสิบบนเนาะหลักสิบบนของทางช่องเราก็ จะมีทั้งหมดอ่าสามสูตรแล้วก็ พร้อมเทียบชนให้เลยในคลิปเดียวกันเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะพาไปทำเนาะก็มาดูคำเตือนของทางช่องอ่า คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหลักสิบบนสูตรที่หนึ่งเนาะ ทำมาทั้งหมดอ่าแปดงวด ก็มีหลุดอยู่สองงวด งวดที่ออกแปดเจ็ดสอง แล้วก็ งวดที่ออกเจ็ดแปดสองเนาะ ก็คือหลักสิบ สูตรที่หนึ่งของเราก็หลุดไปสองงวด แต่ว่าก็ ยังมาได้เรื่อยๆอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวมานำเสนอกันในวันนี้ สูตรก็มีอยู่ว่าเอาหลักร้อยบนหลักร้อยบนบวกด้วยหลักสิบบน บวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็นับลดแต้มไปทั้งหมดสามแต้ม จะได้เลขเด่นทั้งหมดสี่ตัว ก็งวดล่าสุดเนาะ งวดล่าสุดก็เข้าไปที่ เลขหนึ่งที่หลักสิบบน ก็เดี๋ยวมาดูงวดวันที่หนึ่งตุลากันเลย หลักร้อยบนคือเลขแปด หลักสิบบนคือเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า ก็ลดแต้มไปทั้งหมดสามแต้มก็จะเป็นแปดเจ็ดหก หนึ่งตุลา หลักสิบบนก็เด่นไปที่เลขเก้าเลขแปดเลขเจ็ดแล้วก็เลขหกอ่า อ่าต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองสำหรับหลักสิบบนอ่า สูตรของเราก็จะมีอยู่ว่าให้เอาหลักหน่วยบนเนาะหน่วยบน บวกด้วยค่าคงที่ห้า บวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็ไปบวกสาม บวกกันไปเรื่อยๆบวกสามบวกสามแล้วก็บวกสองอันนี้จะเป็นค่าคงที่ เลขเด่นของเราก็จะได้ทั้งหมดสี่ตัว อ่า อันนี้ก็ทำมาทั้งหมด แปดงวดเนาะจริงๆแล้วถ้าจะไม่รวมกับงวดนี้ก็ได้ ให้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดสองก็ได้ อ่าแต่ว่า อ่าน่าจะหลุดไปตั้งแต่อ่างวดนี้ แต่ว่าหลังจากที่หลุดมาก็เข้ามาทั้งหมด เอ่อ เจ็ดงวด งวดล่าสุดก็เข้าที่เลขหนึ่งหลักสิบบน สำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะ หนึ่งตุลาก็จะเป็น หลักหน่วยบนคือเลขสอง บวกค่าคงที่ห้า สองบวกห้าก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสอง ได้ห้า หนึ่งตุลา สูตรสองก็ เด่นไปที่เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสามแล้วก็เลขห้า สูตรนี้ก็เข้าดีเหมือนกันเนาะ อ่าต่อไป อ่าหลักสิบบนอันที่สามเนาะก็จะไม่ใช่ในแนวทางสูตรก็จะเป็น เลขที่เข้าบ่อยเนาะในหลักสิบบนเนาะก็จะมีทั้งหมดหกตัว ก็จะมีตั้งแต่เลข ศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด มีทั้งหมดอยู่หกตัวก็ตั้งแต่ปีหกหกอ่า ปีหกหก เลขหกตัวนี้ก็ยังมาในตำแหน่ง หลักสิบบนอันนี้ ก็เป็น ผลทั้งหมดของปีหกหก ก็ดูสังเกต เลขที่ออกมาในเลขหกตัวนี้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด ดูว่าเลขสามน่าจะ มา ในหลักสิบ บนแค่งวดเดียว งวดเดียวเท่านั้น อ่า ก็ งวดล่าสุด งวดล่าสุดก็เข้าที่เลขหนึ่งที่หลักหลักสิบบน อ่าถามว่าเลขอื่น เลขอื่นที่มา ในหลักสิบบนก็มี มีเช่นกันแต่มีเยอะกว่าเลขสามซึ่งเลขสามก็เข้ามาอยู่งวดเดียว ก็คืองวดนี้ อ่า โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาทำเทียบชนเนาะทำเทียบชนให้ ดู ว่า หลักสิบบนทั้งหมดอ่า ชนแล้วจะได้เลขอะไร อันนี้ก็เป็น สถิติทั้งหมดเนาะก็จะเก็บมาตั้งแต่ที่ออก สองเจ็ดสองเนาะก็ เข้ามาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้ามาทั้งหมดแปดงวดเนาะก็ ดูลักษณะเลขชนก็จะมีเลขเด่น บางงวดก็มีแค่หนึ่งตัวบางงวดก็มีอยู่สองตัว อ่า บางงวดก็เข้าที่ตัวรองบางงวดก็เข้าที่ตัวเด่นเนาะก็ ดูลักษณะการเข้าของเลขอันนี้จะเข้ารอง อันนี้เข้าเด่นเข้ารองแล้วก็มาเข้าเลขเด่นอยู่สามงวด พอเข้าสามงวดก็มาเข้าอยู่เลขรองหนึ่งงวดแล้วก็ มาเข้าอยู่ที่เลขเด่น ที่เป็นเลขหนึ่งของงวดที่แล้วเนาะงวดสิบหกกันยา ก็ ทั้งเลขเด่นและเลขดอกเอ่อเลขรองก็ เข้าสลับกันเข้าเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า งวดหนึ่งตุลาอ่าหลังจากที่มาเลขเด่นแล้วจะไปเข้าที่เลขรองหรือไม่อ่ะ ก็มาดูว่าสูตรที่หนึ่งเราเด่นเลขอะไรบ้าง สูตรที่หนึ่งเราก็จะเด่นอยู่ที่ เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า อันที่สองก็ เก้า แปด เจ็ด หก แล้วก็อันนี้ก็ดูง่ายๆเลยก็จะเป็นเลขศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด อ่า ก็จะมาดูว่าเลขที่ชนกันมีเลขอะไรบ้าง ตอนนี้ทุกคนน่าจะมองเห็นแล้วว่าเลขอะไรที่ชนกันนะตอนนี้ตัวที่หนึ่งเลยน่าจะเป็นเลขเจ็ดที่ชนกันสามตัวเลขเจ็ด อ่าเลขศูนย์ ศูนย์ สามสูตรมีไหมไม่มี สาม สามสูตรไม่มีห้า สามสูตรไม่มีอ่ะ เด่นสุดงวดนี้น่าจะเป็นเลขเจ็ดเนาะสำหรับ หลักสิบบน แล้วก็ ชนสองตัวก็จะมีเลขศูนย์ เลขสาม เลขห้า เลขเก้ามีไหมไม่มี อ่ะเลขแปด เลขเจ็ดอ่า เราจะเอาเฉพาะเด่นสามสูตร เด่นชนสามสูตรแล้วก็ชน สองสูตรเท่านั้นอันที่เหลือเราจะไม่นับมาเนาะ สรุปว่าอ่าเด่นหลักสิบบนเด่นที่เลขเจ็ด รองก็มีศูนย์ สาม ห้า แปดอ่ะเจ็ดไปเป็นตัวเด่นแล้ว อ่า ก็หนึ่งตุลาเนาะหลักสิบบนก็อยู่ประมาณนี้ ทั้งหมดเข้ามาแปดงวดใน หลักสิบบน อ่าก็ ให้ท่านผู้ชมแคปเอาเนาะนี่สำหรับ หนึ่งตุลา เด่นที่เลขเจ็ด รองที่ศูนย์ สาม ห้า แปด หลักสิบบน โอเค คลิปนี้ก็ มีแค่นี้เนาะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามของทางช่องเราเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ